ส่วนที่เป็นตัวยิงเป็นลูกของมันนะฮะที่แบบยิงแล้วระเบิดขึ้นมาเนี่ยตัวศักยภาพเองเนี่ยการคาดการณ์ของสหรัฐเองเนี่ยบอกว่าจริงๆมันถึงสหรัฐถึงวอชิงตันได้แล้วก็ยิงมาถึงอาเซียนได้นะครอบคลุมเมืองหลวง10ประเทศเลยการยิงนิวเคลียร์ยิงได้หลายแบบนะครับอย่างที่ผ่านมาฮิโรชิมานางาซากิคือใช้เครื่องบินใช่ไหมหย่อนลงมาจากเครื่องบิน
อืม อืม อืม
แต่เกาหลีเหนือต้องการ ใช้ยิงนิวเคลียร์โดยการใช้เรือดำน้ำและเป็นเรือดำน้ำที่ไม่สามารถจับสัญญาณได้ด้วยเพราะนี่คือสิ่งที่เกาหลีเหนือกำลังรอและต้องการอยู่ถ้าหากว่าเกาหลีเหนือมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าทั้งอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเองจะกังวล แล้วก็จะมีความยั้งคิดเหมือนกันเวลาที่จะต้องรบกับเกาหลีเหนือนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่เกาหลีเหนือต้องการที่สุดคือ เป็นเรือดำน้ำที่ยิงได้โดยที่ไม่รู้ว่าเนี่ยยิงออกไปแล้วแล้วมันจับสัญญาณอะไรเป็นยังไงว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องการที่สุดซึ่งยังไม่มีในระยะยาวนะครับในระยะยาวผมคิดว่า เกาหลีเหนือเองก็จะพยายามหา เทคโนโลยีมานะครับเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยอย่างรัสเซียอย่างอิหร่านนะฮะลิเบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่เกาหลีเหนือเนี่ยใช้บริการนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วในเวลานี้นะมันเห็นเราเห็นการจัดขั้วเลือกข้างชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือเองก็ไม่ลังเลและไม่อายที่จะอยู่ดีจะไปขอจากอิหร่านหรือขอจากรัสเซียว่าเอ้ยเอานี้มาให้หน่อยในเรื่องของปฏิบัติการทางไซเบอร์นะครับในการที่เข้าไปจารกรรมหรือว่าเจาะระบบข้อมูลแล้วก็เรียกค่าไถ่เนี่ยนะครับคือมีเคสของเกาหลีเหนือเกิดขึ้นมากมายที่เขาไปทำกับที่อื่นถึงว่ารัสเซียจะต้องคำนึงนิดนึงนะว่าถ้าหากว่าจะใกล้ชิดเกาหลีเหนือในเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดกังวลเพราะว่าปกติเท่าที่เห็นนะฮะเกาหลีเหนือส่วนใหญ่จะเจาะเนี่ยไม่ได้เจาะศัตรูนะฮะเจาะเพื่อนตัวเอง <laughs> นะครับตอนที่มีรายงานออกมาอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมาก
คุณเสกสรรสิ่งที่คนกังวลกันมากแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงของ 2-3 ปีเนี่ยตั้งแต่ทางรัสเซียเข้าไปบุกยูเครนนะคะแล้วก็ต่อด้วยตะวันออกกลางแล้วก็มีหึ่มๆกันนะคะก็คือทางด้านของจีนกับสหรัฐอเมริกาที่ทางด้านของเกาะไต้หวันเนี่ยก็เลยทำให้คนตั้งข้อสังเกตเยอะโอ้โหถามกันเยอะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันกำลังจะนำไปสู่เรื่องของสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่าจะมีเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไหมแล้วก็สิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือการที่ทางเกาหลีเหนือเนี่ยส่งทหารส่งอาวุธปนเปื้อไปที่รัสเซียแล้วก็ให้สู้กับยูเครนเนี่ยมันก็เป็นการบอกหนึ่งว่าเขาพยายามที่จะสร้างอาณาจักรของความเป็นชาติพันธมิตรให้แข็งแกร่งมากขึ้นในมุมของคุณเสกสรรที่ศึกษาทางด้านของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มานะคะจริงๆเขาก็ยังแค่สงบสงครามกันชั่วคราวนะคะตรงนี้มันมีความเปราะบางมากน้อยแค่ไหนคะว่าทางคุณคิมจองอึนเนี่ยอาจจะใช้ความวุ่นวายทางการเมืองภายในของเกาหลีใต้ช่วงจังหวะนี้แหละอาจจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการอาจจะข่มขู่หรือว่าเป็นเชิงรุกทางด้านของการเมืองมากขึ้นซึ่งก็ถือเป็นภัยคุกคามของทางเกาหลีใต้เขาพอสมควรนะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ผมคิดว่าสงครามเต็มรูปแบบที่เป็นการใช้กำลังทหารนะครับจะเกิดขึ้นได้ยากพอสมควรเพราะว่ามีต้นทุนสูงนะครับจริงเรื่องนี้ผมเป็นเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆเลยนะเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าผมเห็นได้ชัดนะครับอย่างที่ได้ชี้แจงมาว่า
อืม อืม
จะเป็นการสงครามในรูปแบบอื่นครับเป็นลักษณะของไฮบริดนะ warfare คือด้านหนึ่งเนี่ยก็มีการแสดงท่าทีมีการกล่าวประณามมีการโต้เถียงนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการใช้เรื่องของการปฏิบัติการทางไซเบอร์ นะครับหรือว่าปฏิบัติการแทรกซึมบ่อนทำลายอื่นๆในการเข้าไปปฏิบัติการสู้รบมากกว่าอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งซึ่งจริงเกาหลีเหนือค่อนข้างถนัดนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องของไซเบอร์เองเนี่ยจริงก็เกาหลีเหนือนี่เด่นนะฮะในเรื่องของปฏิบัติการทางไซเบอร์นะครับในการที่เข้าไปจารกรรมหรือว่าเจาะระบบข้อมูลแล้วก็เรียกค่าไถ่นะครับคือมีเคสของเกาหลีเหนือเกิดขึ้นมากมายที่เขาไปทำกับที่อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งผมว่ารัสเซียจะต้องคำนึงนิดนึงนะว่าถ้าหากจะใกล้ชิดเกาหลีเหนือในเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดกังวลเพราะว่าปกติเท่าที่เห็นนะฮะเกาหลีเหนือส่วนใหญ่จะเจาะเนี่ยไม่ได้เจาะศัตรูนะฮะเจาะเพื่อนตัวเอง <laughs> นะครับแล้วที่มีรายงานออกมาอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับผมคิดว่า ในเรื่องของส่วนที่เป็นรัสเซียยูเครนเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่านะหากดีลได้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยเชิงบวกก็ได้นะเพราะว่าทรัมป์ก็แสดงท่าทีแล้วว่ากับเรื่องของรัสเซียกับปูตินเนี่ยนะฮะก็ดูท่าว่าจะคุยกันได้นะครับทีนี้มันก็ชวนผมมาคิดถึงอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะยังเป็นจุดใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นเหมือนกับ emerging region นะครับคือเอเชียกลาง พอดีผมเพิ่งมีโอกาสไปที่คาซัคสถาน นะครับแล้วก็ได้ไปดูเรื่องการเปิดตลาดมาพาผู้ประกอบการไทยไปดูเรื่องโลจิสติกนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากว่าในที่เราเห็นรัสเซียกับยูเครนกำลังรบกันอยู่นะครับประเทศหนึ่งที่ได้ประโยชน์แน่ๆเต็มๆเลยจากความขัดแย้งนี้คือคาซัคสถาน เพราะว่ารัสเซียเนี่ยโดนมาตรการคว่ำบาตรของ
อืม
UN ใช่ไหมครับการที่เราจะใช้วีซ่าในรัสเซียก็ไม่ได้จะค้าขายกับรัสเซียใช้เงินโดยตรงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องอ้อม
ค่ะ
และทางที่จะอ้อม ไปเจอที่คาซัคสถานนะครับหลายบริษัทก็ความเสี่ยงในการที่มาตั้งที่คาซัคสถานแทนนะมีการใช้จ่ายเงินผ่านที่นี่แทนเพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นจุดที่ได้ประโยชน์ขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือเรื่องของเส้นทางขนส่งเส้นใหม่นะครับซึ่ง World Bank กับ UNEP เนี่ย UNDP เนี่ยพยายามที่จะเปิดประเด็นขึ้นมาโดยการเขียนรายงานล่าสุดก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับว่ามันมีเส้นที่เรียกว่า Central หรือว่า Middle Corridor คือเส้นกลางนะครับคือตอนนี้มีอยู่3เส้นหลักใช่ไหมครับเส้นบนเนี่ยคือเส้นรัสเซียอ้อมขึ้นไปซึ่งนี้จะเป็นน้ำแข็งเดินทางลำบากแล้วก็ไกลนะครับไม่คุ้ม กับเส้นมหาสมุทรแปซิฟิกอินเดียนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นที่อ้อมอย่างที่เราเห็นผ่านทะเลจีนใต้ผ่านมหาสมุทรอินเดียไปทางแอฟริกาทางอะไรต่างๆนะครับกับอีกเส้นหนึ่งซึ่งพบว่าสั้นสุด เร็วสุดแล้วก็ลดคาร์บอนได้ด้วยนะครับเป็นเส้นที่ค่อนข้าง green เหมือนกันคือเป็นเส้นที่ใช้ตัดผ่านจีนนะครับที่เหลียนหยุนกังผ่านซีอานแล้วก็ทะลุเข้าคาซัคสถานไปแล้วก็ข้ามทะเลสาบแคสเปียนเข้ายุโรป เราพบว่าการว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่สั้นที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นเส้นที่จริงๆแล้วเราจะได้ประโยชน์จากการไปเปิดตลาดใหม่ๆขึ้นมาซึ่งตอนนี้กล้าพูดตรงนะว่าเอเชียกลางเนี่ยมีศักยภาพมากในแง่ที่ 1 มีแรงงานที่เป็นคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวไม่มีปัญหา aging society เพราะนั้นพร้อมมากสำหรับการลงทุนในถ้าต้องการแรงงานราคาถูกและมีคุณภาพนะครับไปเอเชียกลางได้แล้วก็สามารถไปเชื่อมโยงคนอื่นได้2ก็คือภูมิภาคนี้ไม่มีความขัดแย้งนะครับ ประเทศสถานทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่อาจจะเห็นว่าแบบอาจจะดูเหมือนเอ๊ะไม่ค่อยรู้จักไม่คุ้นเคยเนี่ยคนใจดีแล้วก็เป็นประเทศที่คุยกันรู้เรื่องนะครับแม้ว่าอาจจะมีประเด็นกันบ้างแต่ไม่ใช่ประเด็นที่เป็นดินแดนไม่ใช่ประเด็นที่เป็นประเด็นชาติพันธุ์ไม่ใช่ประเด็นที่เป็นสงครามเพราะฉะนั้นมีความน่าดึงดูดพอสมควรนะครับในการที่จะไปเปิดตลาดตรงนี้ส่วนผมคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่อยากจะแบ่งปันกับท่านผู้ฟังในรายการซึ่งตอนนี้นะครับก็ท่านผู้ประกอบการเป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับลองไปชะแง้มมองนะครับ ฝั่งนั้นไหมนะครับตอนนี้เราเห็นแล้วว่าทางฝั่งขวาเราโอ้ ความเสี่ยงเยอะเหลือเกินญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันนะฮะทางฝั่งตะวันออกกลางโอ้น่ากลัวสงครามไม่น่าจบง่ายๆนะครับฝั่งเอเชียใต้เองก็ อินเดียกับปากีสถานก็ดูไม่ลงรอยกันนะครับอินเดียกับจีนเองก็เดี๋ยวก็ฮึ่มๆกันอะไรกันเอ๊ะมันจะไปด้วยกันยังไงรอดก็อาจจะไปดูนะอีกเส้นทางอีกช่องทางหนึ่งนะเอเชียกลาง
อืม
ก็เชิญชวนครับ <laughs> ว่าอาจจะเป็นอีกช่องทางเพราะตอนนี้เนี่ยผมเห็นเนี่ยคือทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเร่งรุกในการที่จะเข้าไปปักหมุด นะครับรถญี่ปุ่นรถเกาหลีเต็มเลยนะฮะแล้วก็ EV ของจีนนะฮะเริ่มเข้าไปแล้วนะผมว่านี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับ
อืม เรียนถามในเรื่องค่ะคุณเสกสรรค่ะเพราะว่าคุณเสกสรรนี่เชี่ยวชาญเกาหลีโดยเฉพาะเลยนะคะมีการพูดถึงกันก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยที่มีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
เวลายิงทีเนี่ยยิงข้ามทวีปไปถึงทำเนียบขาวได้เลยนะของสหรัฐอเมริกา ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็ยังไม่วางใจเหมือนกันแล้วเขาก็ก่อนหน้านี้มีการเซ็นสัญญาในเรื่องของการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะคะแต่ก็มีการล้มเลิกคำสัญญานั้นไปแล้วก็กลับมาพัฒนาอย่างจริงจัง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอาวุธขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยน่ากลัวขนาดไหนเขาพัฒนาไปถึงขั้นไหนนะคะ
เรื่องของอย่างแรกนะครับเรื่องของศักยภาพก่อนนะครับที่ว่ามันต้องมีส่วนที่เป็นตัวยิงเป็นลูกของมันนะฮะที่แบบยิงแล้วระเบิดขึ้นมาเนี่ยตัวศักยภาพเองเนี่ยการคาดการณ์ของสหรัฐเองเนี่ยบอกว่าจริงๆมันไปถึงสหรัฐถึงวอชิงตันได้แล้วก็ยิงมาถึงอาเซียนได้นะครอบคลุมเมืองหลวง10ประเทศเลยเพราะฉะนั้นจริงๆสหรัฐก็พยายามจะมาโน้มน้าวอาเซียนนะครับบอกว่าเฮ้ยเนี่ย
ค่ะ อืม
you มันภัยคุกคามของ you ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมาร่วมกันประณามเกาหลีเหนืออะไรอย่างนี้ดีกว่าคือเขาพยายามจะใช้วิธีแบบนี้โดยการอ้างเรื่องของการคาดการณ์ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างเชื่อว่ามีแนวโน้มที่จะผลิตได้จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาก
อืม
เพราะว่าถ้าผลิตได้มากมันจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับซึ่งอันนี้ต้องกำลังเกาหลีเหนือกำลังหาอยู่นะครับด้านที่2ว่าสำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของตัวยิงหรือเครื่องยิงว่าจะเอาอะไรไปยิงการยิงนิวเคลียร์ยิงได้หลายแบบนะครับอย่างที่ผ่านมาฮิโรชิมานางาซากิคือใช้เครื่องบินใช่ไหมหย่อนออกมาจากเครื่องบิน
อืม อืม
แต่เกาหลีเหนือต้องการ ใช้ยิงนิวเคลียร์โดยการใช้เรือดำน้ำและเป็นเรือดำน้ำที่ไม่สามารถจับสัญญาณได้ด้วยเพราะนี่คือสิ่งที่เกาหลีเหนือกำลังรอและต้องการอยู่มันก็เลยกลายเป็นเหตุนะที่เร่งให้เกาหลีเหนือไปยิ่งสร้างสัมพันธ์กับรัสเซียขึ้นมาว่าเผื่อจะได้เทคโนโลยีอะไรนี้ขึ้นมานะผมก็ถ้าหากว่าเกาหลีเหนือมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าทั้งอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเองจะกังวล แล้วก็จะมีความยั้งคิดเหมือนกันเวลาที่จะต้องรบกับเกาหลีเหนือนะครับเพราะนี่สิ่งที่เกาหลีเหนือต้องการที่สุดคือ เป็นเรือดำน้ำที่ยิงได้โดยที่ไม่รู้ว่าเนี่ยยิงออกไปแล้วแล้วมันจับสัญญาณอะไรเป็นยังไงว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องการที่สุดซึ่งยังไม่มีครับผม
อืมค่ะแต่การที่เขาส่งทหารแล้วก็ส่งอาวุธต่างๆไปให้ทางรัสเซียเนี่ยมันเหมือนเป็นการ trade กันได้ไหมคะว่ารัสเซียก็อาจจะเป็นผู้ที่สามารถให้โน้ตฮาวตรงนี้ได้แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าทางคุณปูตินเนี่ยเขากังวลด้วยหรือเปล่าถ้าแบบติดปีกให้กับทางคุณกิมจองอึนขนาดเนี้ยต่อไปจะไม่มีใครควบคุมก็ได้เลย
ผมคิดว่ารัสเซียเองกังวลเหมือนกันนะครับ คือในทางหนึ่งมันก็เป็นดีลแบบstep by step นะครับเป็นขั้นๆไปว่าอ่ะงั้นขั้นแรกอย่างนี้ก่อนไหมเอาทหารเอาอาวุธไปแลก แลกอาหารด้วยแล้วก็แลกเทคโนโลยีด้วยนะครับว่าแลกสองส่วน ทีนี้ในระยะยาวนะครับในระยะยาวผมคิดว่า เกาหลีเหนือเองก็จะพยายามหา เทคโนโลยีมานะครับเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยอย่างรัสเซียอย่างอิหร่านนะฮะลิเบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่เกาหลีเหนือเนี่ยใช้บริการ นะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วในเวลานี้นะมันเราเห็นการจัดขั้วเลือกข้างชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือเองก็ไม่ลังเลและไม่อายที่จะอยู่ดีจะไปขอจากอิหร่านหรือขอจากรัสเซียว่าเอ้ยเอานี้มาให้หน่อยหรือขอจากลิเบียนะครับเอานี้มาให้หน่อยนะครับช่วยขอเพิ่มในเชิงของบุคลากรหรือว่าเทคนิคในการผลิตพลูโตเนียมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นอันหนึ่งที่เกาหลีเหนือทำมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งด้านหนึ่งเราเห็นว่าความขัดแย้งเนี่ยมีอยู่ความตึงเครียดมีอยู่และก็ทำท่าว่าจะเข้มข้นขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งเราก็เหมือนกับว่าเอ้ยมันพอมีจุดที่จะคุยกันได้นะ มันพอมีคนหรือว่าอย่างคนอย่างทรัมป์เนี่ยนะครับที่พอจะมา make a deal ได้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าผมสรุปในการมองสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยคือเราก็ hope for the best นะหวังจากสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ prepare for the worst เตรียมรับสำหรับสิ่งที่อาจจะเลวร้ายที่สุดในเวลาเดียวกัน
อืมเขาบอกว่าไว้ใจไม่ได้เลยนะคะการตัดสินใจว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณปูตินหรือว่าคุณคิมจองอึนเนี่ยก็คือดำเนินการได้ด้วยตัวเองได้ใช่ไหมคะถ้าโดยลักษณะของการปกครองที่ประเทศของเขาแล้วก็อำนาจที่อยู่ในมือของประธานาธิบดีคือเขาสามารถตัดสินใจเองได้เลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ได้เองใช่ครับ
ไม่ต้องมีคณะกรรมการอะไรเหมือนกับทางฝั่งชาติตะวันตก
ใช่ครับถูกต้องครับนี่เป็นจุดหนึ่งที่คนกังวลครับว่าถ้ากดเลยก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านสั่งให้ทำก็ทำเลย
อ๋อค่ะแต่ว่าคุณเสกสรรมองว่ามันเจรจาได้ยังไงแล้วเนี่ยสองประเทศนี้เขาก็ไม่อยากทำสงครามขนาดนั้นเพราะว่า
ได้ ครับ
มันก็เหมือนแบบว่ายิงปืนเข้าตัวเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับมันเป็นการโยนหินที่เป็นหินก้อนใหญ่มากนะครับเพราะหินก้อนใหญ่เวลามันตกลงน้ำนี่แรงกระเพื่อมกลับมาเปียกเยอะเหมือนกันนะเหมือนที่ประธานาธิบดียุนทำเนี่ยนะฮะคือเหมือนถ้าบอกว่าเป็นโยนหินนี่คือเป็นหินที่ก้อนใหญ่มากคือแรงกระเพื่อมมาเลยสูง <laughs> นะครับผม
ค่ะอย่างจีนนี่เป็นตัวแปรสำคัญด้วยไหมคะคุณเสกสรรคะคนก็บอกกันว่าจีนเนี่ยก็น่าจะเป็นชาติพันธมิตรเดียวกับทางรัสเซียแล้วก็ทางเกาหลีเหนือแต่เอาเข้าจริงเนี่ยจีนก็ไม่เคยออกหน้ามาอย่างชัดเจนนะคะว่าเขาเนี่ยพร้อมสนับสนุนใครเราก็ไม่เคยเห็นจีนทำอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
ครับเพราะว่าจีนนี่ถ้าขออนุญาตยืมคำท่านอาจารย์สอนศรีนะฮะจีนซับซ้อนซ่อนเงื่อน <laughs> นะครับคือหมายความว่าค่อนข้างที่จะเราก็ไม่แน่ใจเอ๊ะสรุปแล้วใช่หรือไม่ใช่เพื่อนหรือไม่เพื่อนนะครับอย่าง
อืม
ตรงนี้เราเห็นชัดเจนว่าผมว่าแนวนโยบายของจีนเนี่ยคือเป็นมิตรกับมหาอำนาจพวกเดียวกัน หรือว่าอย่างน้อยที่สุดกับเกาหลีเหนือคือไม่เป็นปฏิปักษ์แต่ถามว่าเป็นพี่น้องแบบกอดคอกันแน่นไหมผมคิดว่าไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วจีนกับเกาหลีเหนือนะครับยังมีช่องว่างมีระยะอยู่เยอะพอสมควรจีนไม่ได้เป็นเนื้อเดียวแบบที่แบบสามารถสั่งการได้ทันทีหรือสามารถที่จะไปแบบติดต่อเชื่อมโยงได้ทันทีเพราะนี่เป็นจุดที่สำคัญแล้วก็มันมีจุดหนึ่งที่เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับที่มีผู้แทนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนไปพบกับผู้แทนฝ่ายเกาหลีเหนือแต่ปรากฏว่าในที่ประชุมนั้นน่ะมันมีรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียอยู่ด้วยซึ่งอันนี้จีนก็เอ๊ะขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงมีรัสเซียโผล่มาตรงนี้ด้วยมายืนฟังอยู่ซึ่งเขาฟังภาษาจีนออกนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นความเอ๊ะเหมือนกันว่า เราเห็นเหมือนด้านหนึ่งเหมือนจะแพ็กกันแน่นหนาเนี่ยแต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นพวกเดียวกันเหมือนกับไอ้นี่เลยครับควอดหรือว่าอินโดแปซิฟิกเนี่ยที่เราเห็นว่ามีญี่ปุ่นมีอินเดียออสเตรเลียปรากฏว่าเอาเข้าจริงอินเดียก็บอกว่าเรื่องรัสเซียนี่อย่ามายุ่งเรื่องรัสเซียนี่ยังไงอินเดียก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียยังค้าขายกับรัสเซียอยู่ นี่เป็นเรื่องของอินเดียสหรัฐห้ามยุ่งอ้าวสรุปเอ๊ะอย่างนี้นี่เราพันธมิตรนี่มันยังไงแปลว่าเราจะต้องดูลึกไปหน่อยนะครับว่าเราเห็นคนบอกว่าเนี่ยแพ็กกันแปะป้ายด้วยกันเนี่ยปรากฏดูข้างในอ้าวไม่ใช่นี่นะหรืออาจจะเป็นบางเรื่อง บางเรื่องอาจจะไม่เอาเลยนี่เป็นต้นนะครับวันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งเป็นโลกที่ซับซ้อนครับและจีนเองก็ เวลานี้ก็มีคำถามเยอะนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจีนภายในเนี่ยมันยังไหวอยู่ใช่ไหมนะครับสำหรับผมให้ผมประเมินจีนผมคิดว่าโดยพื้นฐานจีนเนี่ยจีนอยู่ได้แน่นอนไม่พังแน่นอนเพราะเราเห็นแล้วว่าตอนโควิดเนี่ยมันเป็นช่วง
อืม
test run นะครับว่าเนี่ยลองปิดอยู่แล้วปรากฏอยู่ได้จริงๆเพราะว่าแต่ละมณฑลก็คือหนึ่งประเทศนะครับคน50กว่าล้านคนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ได้แน่นอนเพียงแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยคนก็แบบมีคำถามโดยอิงจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อิงจากเรื่องของว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจจีนมันดูเหมือนถดถอยจีนมันลดน้อยถอยลงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นข้อกังวลที่มีขึ้นมาซึ่งอันนี้เนี่ยขนาดคนที่อยู่ในจีนเองก็ยังบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมองภาพจีนเนี่ยมันเป็นกล่องดำ นะครับซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงๆว่าระดับแต่ละระดับก็ไม่เหมือนกันมณฑลแต่ละมณฑลก็เอ๊ะอาจจะไม่ตรงกันทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้นมาครับ
อืม คุณเสกสรรมองว่าปีหน้า 2025 เนี่ยเรื่องของระหว่างสงครามที่สู้รบกันจริงๆเลยนะโดยเฉพาะสงครามอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยที่คนเนี่ยตอนนี้ทั่วโลกกลัวกันมากว่าเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่ามันจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือเปล่านะคะแล้วก็สงครามที่เป็นสงครามการค้าในปีหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ความรุนแรงหรือว่าความร้อนแรงทั้งสองประเด็นเนี่ยทั้งสองสงครามเนี่ยมันจะขนาดไหนคะมันจะมากกว่าในช่วงของ3-4 ปีที่ผ่านมาไหมคะ
เดี๋ยวเอาสงครามจริงก่อนนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
ปัจจัยทรัมป์เป็นส่วนสำคัญที่อาจจะทำให้สงครามจริงเนี่ยลดน้อยถอยลงยกเว้นตะวันออกกลาง นะครับ
อืม
เพราะเราเห็นชัดเจนแล้วอย่างเรื่องจีนคุยได้รัสเซียคุยได้เกาหลีเหนือคุยได้งั้นเราจบเราไม่กังวลตรงนี้ตะวันออกกลางนี่เขาบอกแล้วเขาไม่คุยงั้นก็จบเหมือนกันกันก็ปิดไปเรื่องสงครามจริงว่าภูมิภาคเหล่านี้จะเป็นแบบนี้ที่เรื่องสงครามที่สองสงครามการค้านะครับเรื่องสงครามการค้าเนี่ย ชัดเจนเรื่องของการตั้งเป้าเรื่องกำแพงภาษี เรื่องของ trade war และ tech war ซึ่งอยู่ข้างในนะครับ แต่ผมว่าคือ trade war อาจจะยังดำเนินต่อไป เพราะว่าอเมริกาเนี่ยผมว่าเขามีมุมมองที่ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่าจะเป็นริพับลิกันเรื่องจีนว่ายังไงจีนต้องเอาให้ลงแต่จะเอาลงแบบไหนว่ากันอีกทีนะครับ เพราะในเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยมาแน่นอนนะครับเรื่องที่เคยพูดว่าจะทำเช่นบอกว่าจะไม่ให้นำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์นะอาจจะลดจำนวนนักศึกษาจีนในอเมริกา อย่างเงี้ยเพราะมันจะเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เป็นดีลที่ทรัมป์อาจจะไปดีลกับจีนนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือสงครามความคิดและอุดมการณ์ ผมคิดว่ามันจะมีความเข้มข้นในเชิงของการที่จะแบบกำหนดว่าเนี่ยคือพันธมิตรหรือไม่พันธมิตรมากขึ้น คุณพันธมิตรเราเปล่าคุณพันธมิตรเราโอเค ถ้าคุณไม่ใช่เชิญ คุณไม่ได้สิทธิ์ในนั้นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่ากังวล เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความตึงเครียดทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับทำให้เกิด ความขัดแย้งภายในเกิดสงครามต่างๆที่จะตามมา เพราะฉะนั้นสำหรับผม 2025 นะครับ ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยากไปในทางยากเลย แต่ว่าก็ยังมีความหวังสำหรับการที่จะเจรจาในการลดความขัดแย้งได้อยู่ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ